บริเวณนี้นะฮะที่บนสะพานทางเดินใน เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกานะครับเสร็จแล้วเดี๋ยว จุดต่อไปเราจะไปที่ตรงบริเวณที่เป็นน้ำตก ลานเสด็จซึ่ง จุดนี้จะอยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานที่อยู่ทางทางด้านล่างที่ต่ำลงไปอีกงั้นจากจุดน้ำเล็กๆที่เราเห็นเป็นน้ำซับหรือเป็นแอ่งน้ำเล็กๆเป็นร่องน้ำเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเจอกับน้ำตกที่ใหญ่ขึ้น
ก็คือหมายถึงว่ามันมีปริมาณน้ำท่ารวมไหลรวมกันก็จะเป็น
ปริมาณน้ำท่า ครับเป็นลำห้วยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
จุดที่หนึ่งถึงจุดที่หกนี้ก็จะเป็นป่าดิบขาวตอนบนนะครับ แล้วก็เจ็ดถึงสิบสี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็ระหว่างสันเขาที่แคบๆคำว่าเกี่ยวแม่ปลานะครับ ที่เราเรียกว่าป่าเมฆก็เพราะว่าตอนนี้เรากำลังยืนสูงกว่าระดับเมฆชั้นที่หนึ่ง
อืม
เพราะว่าระดับเมฆชั้นที่หนึ่งแค่อยู่แค่ประมาณ สองพัน เมตร แต่ว่าป่าบนนี้จะอยู่สูงกว่าระดับ สองพัน เมตรครับก็เลยเรียกว่าป่าเมฆ ป่าเมฆก็พบได้เฉพาะบางวัน บางวันก็เห็นบางวันก็ไม่เห็นครับ จะเห็นทุกวันคือช่วงหน้าฝน จะมีเมฆหมอกลอยมาเต็มป่านี้นะครับแล้วก็ถ้าหมอกลอยมาอยู่ในป่ามันจะไม่สามารถออกไปได้เพราะว่าพวกมอส
อยากเที่ยวได้เลย
แล้วก็เฟิร์นมันจะดูดซับเอาไว้นะครับ แล้วก็ป่าเมฆนี้ยังเป็นที่กำเนิดของต้นน้ำลำธารด้วยนะครับ เพราะว่าดินบนนี้มันจะเก็บน้ำได้เยอะนะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกที่อยู่ในเส้นทางของเดินป่าของกิ่วแม่ปานนะฮะ <coughs> ก็จะมีน้ำตก ที่ไหลลงมาเป็นสายค่อนข้างใหญ่นะฮะก็ถือว่าใหญ่กว่าบริเวณที่เราเจอที่อ่างกานะครับอันนั้นจะเป็น จุดเริ่มต้นที่มีน้ำซึมเล็กๆแล้วก็มารวมกันที่เป็นลำห้วยเป็นร่องน้ำเล็กๆแต่อันนี้ร่องน้ำใหญ่ขึ้นนะฮะก่อนที่จะกลายเป็นห้วยที่จะไหลลงไปยังด้านล่างนะครับอาจจะตอนนี้กำลังเป็นห้วยเล็กๆอยู่นะครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ซึ่ง ซึ่ง น้ำอันนี้เนี่ยก็จะไหลลงไปยัง อำเภอแม่แจ่มนะครับเป็นแม่น้ำแม่แจ่ม
ค่ะ
ที่จะไหลลงไปรวมซึ่ง ที่น้าบอกว่าอ่างกาเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำปิงเมื่อตรงนี้ไหลลงไปรวมกับแม่แจ่มแล้วแม่แจ่มก็จะไปรวมกับ แม่น้ำปิงอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไปเป็น
เจ้า
เจ้าพระยา
มหาสวรรค์
อยากเจอดินจริงๆนะครับเราก็ต้องขุด ลึกลงไป หนึ่งถึงสอง เมตรถึงจะเจอดินนะครับ จากในดินมันแค่เมตรหรือว่าสองเมตรเอง แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นหินแกรนิตหมดครับ ต้นไม้มันก็เลยไม่มีรากแก้วไม่สามารถเจาะลึกลงไปได้นะครับ ไม่แน่ว่าอีกหน่อยคือ ดอยบนนี้มันอาจจะสูงขึ้นได้นะครับเพราะมันเกิดจากการทับถมของพวกใบไม้นะครับ
เข้ามาคือถ้าถ้ามันโดนไฟไหม้เนี่ยอาจจะหดเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้านี้ถ้าไม่โดนไฟเนี่ย ป่าอันเนี้ยในอีก สี่สิบห้าสิบ ปีก็จะเปลี่ยน ครับตอนนี้เราเดินทะลุออกมาจากแนวของป่าที่เป็น เป็นป่าที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะแล้วก็เข้ามาสู่ทุ่งหญ้า บริเวณส่วนหนึ่งของกิ่วแม่ปานหรืออาจจะเป็นส่วนที่ ที่เรียกว่ากิ่วแม่ปานที่ เรากำลังจะเดินต่อไปนะแต่ในบริเวณนี้เนี่ย เอ่อเราจะเห็นสภาพป่าที่มันแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับระหว่างทุ่งหญ้ากับป่าที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ พื้นผิวหน้าดินเนี่ย ในป่าเนี่ยก็อาจจะเต็มไปด้วยใบไม้นะฮะดินร่วนซุยแล้วก็ มีความชื้นยังยังมีความชื้นอยู่ในเมื่อเทียบกับทุ่งหญ้าในเดือนในเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นแห้งมากนะครับ พื้นดินตรงนี้เนี่ยตอนนี้ไม่มีความชื้นเหลืออยู่แล้วนะต้นหญ้าก็กำลังจะพักตัวชั่วคราวนะ รอหน้าฝนที่จะฟื้นขึ้นมาใหม่ งั้นพื้นดินตรงนี้เนี่ยในในขณะนี้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะ พื้นดินข้างล่างก็อาจจะแห้งแล้วเริ่มแข็งลงไปนะ ถ้าพื้นบนไม่มีหญ้าเลยเนี่ย ดินที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะเริ่ม แข็งแห้งแตกระแหงนะ จนถึงในที่สุดต้นไม้ก็ไม่อาจขึ้นได้ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้ามันถ้ามันแห้งระยะเวลานานเกินไปครับ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดสูงสุดที่เราเดินมาแล้วนะครับ สูงด้วยประมาณระดับน้ำทะเลประมาณ สองพันสามร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทางนี้นะครับคือเราเดินเป็นวงกลมนะครับ ทางเดิน
ก็ถือเป็นโอกาสดีมากใช่ไหมโดน มาแล้วเห็นกวางผาหรือเลียงผานะครับพี่แจ็ค
กวาง
กวางผาครับกวางผา
กวางผาตัว ตัวข้างล่างจะเป็นกวางผาเลี้ยงผามีแค่ตัวสองตัวเองนะครับ เพราะว่าเลี้ยงผาจะใหญ่กว่ากวางผาเป็นหนึ่งถึงสองเท่าครับ
ป่าเมฆพื้นที่ชุ่มน้ำเกิดธารไหลรินเป็นสายน้ำและธารน้ำตกที่กิ่วแม่ปาน แนวสันเขาปันน้ำที่จัดสรรทิศทางลำน้ำย่อย ตามภูมิประเทศ ไหลรวมบรรจบกันเบื้องล่างณพื้นที่กลางน้ำเป็นแม่น้ำแม่แจ่ม ที่อำเภอแม่แจ่มคือจุดหมายต่อไปเราจะติดตามสายน้ำตามไปดูความต่อเนื่อง และสภาพต้นน้ำว่าเป็นเช่นไร อำเภอแม่แจ่มอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ มีผืนป่าต้นน้ำชั้น หนึ่ง เอ และ หนึ่ง บี ที่มีระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์ให้น้ำหล่อเลี้ยงผู้คนหลายล้านคน โดยให้น้ำปริมาณร้อยละ สี่สิบ ของแม่น้ำแม่ปิง และร้อยละ สิบหก ของแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันประชากรเพิ่มขึ้นและผืนป่าต้นน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง จนไม่สามารถดูดซับและชะลอการไหลของน้ำได้เต็มประสิทธิภาพ เมื่อมีฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก เป็นส่วนหนึ่งของมวลน้ำก้อนแรกๆที่ไหลต่อไปยังพื้นที่การเกษตร ชุมชนกลางน้ำและเมืองที่อยู่ตอนล่างปลายน้ำไปจนถึงภาคกลางและกรุงเทพมหานคร
ครับในช่วงแถบๆนี้นะครับ เมื่อประมาณสิบ สิบ สิบสาม สิบสี่ปีก่อนที่ผมเข้ามาอยู่เมืองแจ่มใหม่ๆเนี่ยแถบนี้จะเป็นป่าทั้งหมดเลย นี่ในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แปรรูปอย่างที่เราเห็นกลายเป็นไร่ ข้าวโพด ทั้งหมดแล้วครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือดินจุดที่ดิน สไลด์ในช่วงหน้าฝน ที่ผ่านมาครับทั้งหมดถ้าเรามองไปฝั่งด้านซ้ายมือฝั่งโน้น เราก็จะเห็นอย่างที่ว่าเขาโล้นหมดอะครับ
ใช่ใช่
โล้นหมดฝั่งโน้นกัน แล้วก็ตั้งแต่ เขตตำบลกองแขกขึ้นมานะครับ นับตั้งแต่น้ำแจ่มออกไปประมาณ สาม สามถึงห้าโลเนี่ยก็จะเป็นของคนเมืองแล้วก็ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดยาวขึ้นไปเลย ไปอีกไกลครับ แล้วก็บริเวณขึ้นไปอีกประมาณสัก สิบโลยี่สิบโลเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ป่า ที่เป็นแหล่งต้นน้ำแหละ
ข้าวข้าวโพดนี่ใช้น้ำเยอะไหมครับ
ก็จะปลูกเฉพาะในช่วง ช่วงหน้าฝนนะครับ
อ๋อช่วงหน้าฝนอาศัยน้ำฝน
ถ้าช่วงแล้งช่วงแล้งก็อย่างที่เห็นนี่แหละก็คือปล่อยทิ้งร้างไปเลย
คือ
นี่คือเก็บเกี่ยวเรียบร้อย
ปีหนึ่งปลูกได้หนึ่งครั้ง
รอบเดียว
ครับ ครับพอถึงหน้าฝนก็จะมาทำทีหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ในส่วนหนึ่งก็คือว่าปีละครั้งเนี่ยมันก็เลย พยายามขยายพื้นที่ให้มัน
อ๋อปีหนึ่งก็อยากให้ได้เยอะทีเดียว
กว้างๆแล้วก็ได้เงินเยอะๆ
ทีเดียว
ดังนั้นมันก็จะลุกไปทุกปีทุกปีทุกปีครับเขาคิดไม่ออกว่า
ครับ
เกษตรพอเพียงเนี่ย
ครับ
จะทำให้เขาเนี่ยเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ส่งลูกหลานของเขาให้ได้อย่างไรครับ แล้วก็พร้อมๆกันนั้นเนี่ย ค่านิยมในการบริโภคเนี่ย
ครับ
บริโภคนิยมเนี่ยมันมันเข้ามาครอบงำของเขาทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นไอ้คุณค่าในการความสุขของเขาที่เขาเขามีอยู่เนี่ยไปอิงกับเงินทองไปอิงกับวัตถุไปอิงกับรถไปอิงกับมันไม่ใช่ความสุขด้านในกับการไม่มีหนี้กับการอะไรแบบ
ครับ อ่า ครับ
แบบเดิมแล้วตอนนี้นะฮะ อย่างถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คืออยากจะให้เขาเปลี่ยน เนี่ยคือมาทำเรื่องความเกษตรพอเพียงอะไร
ครับ
แบบนั้นก็น่าจะดีกว่า
ครับ
ครับ น่าจะดีกว่าเดี๋ยวเนี้ยที่เราไปแวะเนี่ยเป็นบ้านของครูอุทิศสมบัติแกเป็นครูแล้วก็แกก็ early ก่อน แกก็มาทำเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ของแกนะครับเป็นจุดเริ่มต้น แกทำมาได้ประมาณ เจ็ดแปดปีละหลังจากที่แกออกมาแกก็ทำของแกเต็มที่เลย แล้วก็แกก็มาทำสวนอินทรีย์เกษตรอินทรีย์นาอินทรีย์ของแก
อ๋อครับ
ครับ
เราเข้าไป
เดี๋ยวครับครับเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เข้าใจว่าแกจะเดินทางไปกับเราด้วย
ในบ้าน อ๋อครับ
ครับ